วันนี้ดูนะครับผมผมรู้แล้วว่าเขาจะเข้ามานะ ผมเก็บ skill สองไว้แล้วก็ทิ้ง skill สองลง รอคน blink เข้ามาแอค blink มาคอครับทำอะไรไม่ได้เลย ตายไปเลยครับ ดูผมดิ ถึกมาก แล้วมันเกือบตายไปเลย ตายไปเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำฮีโร่ตัวหนึ่งไว้ให้เพื่อนๆไปไต่ rank กันนะครับ นั่นก็คือ Viper นั่นเองนะครับ เจ้า Viper ในวิดีโอนี้ก็คือผมจะมาแนะนำให้เป็นเล่น mid lane นะครับ เป็นสาย Tank ด้วย facet ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือเวลาที่เราอยู่ใน skill สองเนี่ย skill สามเรามันจะแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราอยู่นานถึง สี่ วิขึ้นไปนะ เดี๋ยวเรามาดู skill build กันก่อนนะครับ Viper เนี่ยสายนี้เราจะไม่อัพหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเวลเจ็ดเวลแปดนะ ก็คือเวลหนึ่งก็คืออัพสองมาก่อนนะ แล้วก็อัพสาม สอง สาม นี่ที่เวลสี่ ถ้าเลเวลห้าเนี่ยมันจะขึ้นกับ matchup เราแล้วว่าเราเจอตัวอะไรนะ ถ้าเจอตัวเวทหนักๆ เช่น Storm Zeus อะไรพวกนี้อาจจะอัพสามขึ้นมาก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าเจอตัวธรรมดาก็อาจจะอัพอัพสองขึ้นมานะ เก็บสามไว้สองแต้ม แล้วก็อัพเวลหกก็อัพ ulti แล้วก็ max สองนะครับ มันจะประมาณนี้ แล้วก็ของที่ออกก็คือจะเป็นช่วงต้นเกมก็จะเป็นสอง Circlet นะครับกิ่งไม้สองอัน แล้วก็แทงโก้หนึ่งชุด แล้วก็ Faerie Fire หนึ่งอัน หรือไม่ก็อาจจะออกเป็น Faerie Fire สองอัน แล้วก็กิ่งไม้สามอันนะแล้วก็เก็บตังค์ไปออก Bracer ของที่ออกก็จะเป็น Bracer สองชิ้นนะครับประมาณนี้ หรือถ้าเจอตัวที่มีกายภาพด้วยอย่างเช่น Sniper หรือไม่ก็ Shadow Fiend ถ้ามันจะมีตัวกายภาพด้วยก็จะเป็น Wraith Band หนึ่งอันนะ แล้วก็ขึ้นเป็น Magic Wand หนึ่งอัน แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Blade Mail เลย ไม่ออกบูทนะครับ อาจจะซื้อเป็น Chain Mail มาก่อน แล้วก็เป็นอันนี้ Blood Sword แล้วก็ขึ้นเป็น Blade Mail นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Scepter ซื้อ Scepter แล้วก็จะดูด้วยว่าถ้าเราต้องการเลือดเราก็จะซื้อตัวนี้มาก่อนนะเพิ่ม Strength แล้วก็ซื้อเป็นบวก เอ จี นะ แล้วก็บวกตัวนี้ แล้วค่อยไปซื้อตัวนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะคาถาฟ้า ส่วนชิ้นถัดไปก็จะแล้วแต่สถานการณ์ ถ้าเจอตัวเวทเยอะๆ อาจจะออกเป็น Eternal Shroud นะครับ หรือไม่ก็เป็น Lotus Orb หรือไม่ก็ Shiva Guard ก็ได้นะครับ หรือว่า โอ ซี ได้หมดเลยครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หรือถ้าไม่ไอ้นี่ก็อาจจะเป็น Bloodstone ก็ได้ Bloodstone นี่ก็ช่วยให้เราดูดเลือดจาก skill สาม แล้วก็ skill สอง เราเยอะมากใน fight skill build ก็จะประมาณนี้นะ ใน team fight แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ยืนค้ำหน้าให้เพื่อน นะเข้าไป fight แล้วก็กด skill สองไอ้กด skill คาถาฟ้าเนี่ยก็ ulti ulti พอ skill คาถาฟ้าเราหมด แล้วก็ ใช้ skill สองลงดอก นะก็ยืนแช่ ยืนแช่พยายาม fight fight ในวงของ skill ของเรานะเพราะว่าจะทำให้ skill สามของเราเนี่ยมัน ทำงานได้แรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกม rank เกมที่ผมเล่นไว้ดีกว่า ที่ผมเล่นก็จะประมาณนี้นะสิบเกมสิบกว่าเกมที่ผมเล่นไป เกมล่าสุดผมก็ตัวนี้ สามสิบสอง นาที เลนกับ ที เอ นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูใน rank เกมกันเลย ผมเปิดของมาเป็น Petrify สองอันนะครับ Circlet แล้วก็ เป็นกิ่งไม้ สองอัน เอาวอนมาปักด้วย ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรครับ พยายามแย่ง rune แย่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกลับไปบล็อก creep Viper ช่วงเลนเนี้ยจะไม่จะไม่เน้นกดดันเลนเหมือนเหมือน build ที่เรา up หนึ่งนะแล้วก็จะพยายามฟาร์มฟาร์ม trade trade ฟาร์มไป จะไม่พยายามฆ่านะ ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่พยายามฆ่าเราเราก็ไม่สวนกลับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ฟาร์ม creep ให้ได้มากที่สุด แพ้เลนก็ไม่เป็นไร เราก็ฟาร์มซ่อมเอา เพราะว่าตัว Viper มันฟาร์มป่าได้ ก็จะประมาณนี้ เล่นกับ ที เอ ตัวนี้ผมก็ลัด creep ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรามาเลนเพื่อฟาร์มอยู่แล้ว ที เอ เขาเปิด boost มานะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ เขาคิดว่าผมน่าจะสแปมหนึ่งใส่เขา แต่ก็ไม่ ก็ฟาร์มฟาร์มไปครับ เนี่ยดู creep ผม ได้แค่สามตัว โดน deny ไปสามตัว แต่ไม่เป็นไรครับ เนี่ยวิธีในเลนเราก็ ใช้ skill สองไป แต่ก็พยายามลัด creep ตีไกลให้ได้นะ อย่างเมื่อกี้ผมพลาดเอง ผมพลาดลัด creep ตีไกลไม่ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ช่วงเลนไม่มีอะไรมากครับ พยายามอย่าตายนะ อย่าไปลึก อย่า trade เวอร์เกินไป พยายาม trade เท่าที่เรา trade ได้เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนแช่ในวง skill ของเรา ลัด creep ให้ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร โดน deny ไปหกตัวนะ ผมก็มาเก็บ rune สลับของ จะได้เลือดมากขึ้น นี่ผมก็เอา creep มาฟาร์ม หน้าป้อมนะ ทีเขาก็เก็บ rune ไป ถ้าเล่นลึกอย่างนี้เนี่ยถ้าเดินถ้าเดินขึ้นไปลึกแบบเมื่อกี้เนี่ยต้องระวังนะครับถ้าทีมเขามีตัวที่มา gank ได้อย่างไอ้เจ้าพัชเนี่ย อาจจะ hook เราได้พยายามระวังไว้ด้วย อ่าเลนบนโดน first blood ไปครับ จัดการแอคไปได้ แล้วก็ไม่สนครับ Viper สายนี้เนี่ยถ้าเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะก็โดนเพื่อน blame อยู่บ้างว่าเอ้ไม่อัพหนึ่งว่า Viper อะไรเนี่ยไม่มี skill หนึ่ง ผมก็ไม่ไม่ตอบโต้อะไรครับแล้วก็เล่นของเราไปฟาร์มฟาร์มไป เฮ้ย boost ไม่ออกวะอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจนะครับแล้วก็ปิดปิดไมค์ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องแชทกับมันเสียสมาธิเรา จังหวะนี้ผมก็มายืนรอตัด creep นะครับ ให้ให้พยายามยิงไอ้เจ้าตัวตรงกลางนะเพราะว่า มันจะได้ aggro creep มาทั้งหมด ผมก็ เอา creep ไปฟาร์มกับ creep ป่า โดยเดี๋ยว creep ผมสิบหกตัว พอมาฟาร์มตัวนี้ก็ถือว่ากลับขึ้นมาเทียบเท่ากับ ที เอ ได้ละ เท่ากันเลย พยายามหาจังหวะลาก creep lane ไปฟาร์มกับ creep ป่านะครับจะได้ฟาร์มไวขึ้น ก็ไปเก็บ rune ครับ สลับของเหมือนเดิม จังหวะนี้ผมไม่เคลียร์ creep นะเพราะว่าผมจะ ผมอยากให้ creep ผมมันตายทั้งหมดเพราะว่า ที เอ มันไปฟาร์มป่าไม่อยากดันเลนเข้าไป ผมก็ deny creep แล้วก็ฟาร์ม creep lane ไปด้วย ก็ฟาร์มฟาร์มวนไปครับ ไม่มีอะไรมากช่วงต้นเกมไม่ต้องพยายามไป gank นะ เพราะว่าตัวเรามันเดินช้ามากดูดิสองเจ็ดห้า ถ้าเราพยายามไป gank เยอะๆแล้วฆ่าไม่ได้เพราะว่า เราไม่มี skill slow ไม่มี stun เนี่ย มันจะทำให้เราเสียเวลาในการฟาร์มนะครับ ชิ้นต่อไปผมออกเป็น Chain Mail นะครับเพราะว่าจะขึ้นต่อเป็น Blade Mail ปัก sentry ดูนะครับเพราะว่า ที เอ มันชอบ วาง trap ไว้ แล้วก็ใช้ skill สองไปฟาร์มไปแล้วก็ มีคนหลุดอีกแล้ว ก็กลับไปฟาร์มป่าครับ เพื่อน gank เพื่อนอะไรไม่สนใจครับถ้ามันไม่เข้ามาลึกในป้อมจริงๆเราไม่ต้อง ช่วยเพื่อนนะมันเสียเวลาเรามาก ก็ฟาร์มต่อไปครับ จนกว่าจะได้ของนะ timing เราคือ Blade Mail timing แรกเราคือ Blade Mail timing ที่สองก็คือคาถาฟ้านะครับ ก็ฟาร์มไปฟาร์มวนไปกดดันป้อม ให้ ที เอ มันมารับ creep หน้าป้อมไม่ได้ จังหวะนี้ ที เอ เลือด low มากผมพยายาม พยายามจะไปฆ่านะแต่ตรงนี้น่าจะมี trap อยู่เขาเห็น เขาเดินแยกไปอีกทางหนึ่งไม่เป็นไรครับ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม ก็ใช้ skill สอง อ่าจังหวะนี้เพื่อน ping ping แล้วว่ามี stack Ancient นะเราต้องไปแย่ง แย่งมาให้ได้ Viper ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟาร์ม stack ได้ดีมากนะครับ เนื่องจาก skill สองแล้วก็ skill สาม พอตัวมันอึดด้วยจังหวะนี้ปักหน้ามาจะมาแย่งนะครับ ก็ตายไป ถือว่าเป็นโบนัส กลับมาฟาร์มเลนต่อครับ ฟาร์มเลนฟาร์ม creep ป่าสลับกันไปนะครับ จังหวะนี้Blade Mail มาแล้ว เก้า นาทีนะครับ ก็เป็น timing ที่ ก็ปกติครับ ไม่เร็วไม่ช้า ถ้าเร็วเนี่ยถ้าเร็วหน่อยก็สัก เจ็ด นาที ถ้าปกติก็ เก้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้ จังหวะนี้ก็เดินมารับ creep ที่เลนกลางนะครับ ฟาร์ม creep วนไปครับ เก็บ rune ครับ สิบ นาที control rune ให้ได้ rune ออกเป็น Arcane Rune นะครับ เก็บ rune แล้วก็มาฟาร์มต่อ ชิ้นต่อไปเราจะซื้อเป็น scepter นะครับ คาถาฟ้า ที เอ มาลองซะหน่อย ulti ไปกด blink ออกไปได้ครับ ไม่เป็นไรแล้วก็ฟาร์มต่อไปครับ ชิวๆ เล่นสายนี้ไม่ต้องพยายามฆ่ามากนะครับ รอจังหวะที่เขามาสวนเราแล้วเขาฆ่าเราไม่ได้ จังหวะนั้นคือเราจะฆ่าเขา นะครับ ตรงนี้เนี่ยผม ผมเก็บ skill สองไว้นะครับ เพราะว่าผมเล่นหน้าป้อม เห็นไหมผมที่จริงผม ใช้ skill สองเคลียร์ creep ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าผมไม่ใช้นะ เพราะว่าผมรู้ว่าผมอาจจะโดน gank ไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหมเขามาแล้วสามตัว ดูนะครับ นี่ผมมีBlade Mail แล้วก็ skill สอง สามเต็มแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่ตายนะครับ เนี่ยยืนแทงเลยปักหน้าดูดเลือดไม่ได้ ผมไม่ตายนะครับ ไลออนนี่เกือบตายเลยเห็นไหม เลือดจากเต็มๆนะ เหลือแค่นี้ ที เอ จะลองสักหน่อย ฆ่าไม่ได้ก็ แต่เราเก็บ support นะ เขาไปเก็บ support เรา ไม่เป็นไรครับ ถือว่า trade กันไป ก็กลับไปฟาร์มแคมป์เหมือนเดิมครับ จนกว่าจะได้คาถาฟ้า ฟาร์มวนไปครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้ ที พี ไปช่วยเพื่อนเลยนะ ก็จะมีบางจังหวะที่บอกให้เพื่อนไปเอา creep ที่เลนกลาง นะครับ แล้วก็เราก็ไปฟาร์มที่เลนบนที่ safe lane นะ อย่างจังหวะนี้เนี่ยผมก็บอกเพื่อนว่าไปเอา creep ที่เลนกลางนะ เดี๋ยวเราค้ำเราค้ำ safe lane ให้ เพราะว่าแอคมันฟรีค่อนข้างฟรีอยู่ จังหวะนี้ เจอแอคเดินมาก็ลองซะหน่อย ulti ใส่ไปใช้ skill สองยืนแช่ครับเห็นไหมแอคทำอะไรเราไม่ได้เลยเปิดเปิด Blade Mail ด้วย แอคต้องวิ่งหนีไป ตายไหม อ่าตายด้วยครับ เพราะว่าโดนพิษจาก skill สามเรามันแรงมากเห็นไหม ก็เป็นโบนัสไปครับ แล้วก็ฟาร์มคาถาฟ้าต่อไป เหมือนเดิม ดูการเงินตอนนี้ สิบสาม นาทีเงินผมอยู่ที่ หกพัน นะครับ แล้วก็ถ้าเราฟาร์มที่ safe lane เราจะฟาร์มค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมโยน skill สองไป creep lane แล้วก็กลับไปฟาร์มป่าด้วย ฟาร์มวนไปครับ นี่ stack creep ด้วย ไม่ไม่ติด โอ้ติดเฉย เอา creep lane ก่อนครับ จังหวะนี้ก็ลองซะหน่อย ติดต้นไม้ เห็นไหมผมพยายามยืนยืนอยู่ในวง skill สองเราเนี่ยมันจะ ทำให้แอคทำอะไรเราไม่ได้เลย จังหวะนี้ดูนะครับ ปักหน้าเดินมา แอคพยายามไล่นะครับ แอคพยายามไล่เข้ามาในป้อมเชคเกอร์ ที พี มาช่วย stun ตายไปเลยครับ จังหวะนี้ก็แล้ว stun โดน Hex ไปด้วย ใช้ skill สองเปิด Blade Mail ครับ แล้วตายไปเลย มีเพื่อนมาช่วย ถึกจริงๆครับ Viper build นี้ถึกมาก ไม่ตายเลย เพราะว่าถ้าเรายืนยืนแช่ใน skill สองเราเนี่ยดูดิ ถึงสี่วินะ มันจะขึ้นแรงไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเวทเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นถึงร้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเวทเยอะมาก จังหวะนี้เลือดหมดครับ mana หมด ก็ ลองสักหน่อย ฆ่าไม่ได้ก็กลับบ้านไปครับ ที พี กลับบ้าน regen ก่อน ฟาร์มต่อไปครับจนกว่าจะได้คาถาฟ้า ก็มาฟาร์ม Ancient ต่อ ออกไม่ จังหวะนี้ลองมามาเอาป้อมล่างนะครับ เพื่อนเรียกเรามาเล่นด้วยสักหน่อยเพราะว่าเราก็มีคาถาฟ้าแล้ว timing นี้เราจะค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับ ไม่มีใครเอาลงเลย ถ้าไม่เจอตัวที่เคาน์เตอร์จริงๆ อย่าง Viper เนี่ยมันจะแพ้ตัวที่ มี damage กายภาพแรงๆนะครับ แล้วก็แพ้ตัวใบ้เพราะเราใช้ skill ไม่ได้ จังหวะนี้ ที พี มาช่วยเมดูซ่าซะหน่อย คาถาฟ้าโดดไปครับ ปักหน้า ulti ใช้เปิด Blade Mail เลือดไม่ลดเลยเห็นไหมครับ แรงมาก กันเวทแรงมาก นี่ก็ฟาร์มต่อไปครับ พอได้ timing คาถาฟ้า Blade Mail แล้วก็จะพยายามเล่น เล่นให้ลึกขึ้นนะครับ เพื่อทำ space ให้เพื่อน ถ้ามีคนมา ฆ่าเราแล้วฆ่าเราไม่ได้ อันนั้นก็จะเป็นของแถม นะครับ นี่ก็ใช้ skill สองใส่ creep lane ไปครับ แล้วก็พยายามมาฟาร์ม space เขาให้ได้มากที่สุด ผมฟาร์ม Ancient เขา แล้วก็ปล่อยให้เมดูซ่าฟาร์มป่าของเราไป เราก็เล่นลึกๆนะครับ เพราะว่า timing นี้เราเก่งมาก สิบเก้านาทีเงิน หนึ่งหมื่น ครับ จังหวะนี้มี fight ที่เลนล่างนะครับ ผมไม่ได้ไปช่วยเพราะว่า เดินช้ามาก แต่ว่าดูๆแล้วก็ ที พี มาซะหน่อย เผื่อได้โบนัส จังหวะนี้ Slark ไล่ตีที่ Undying นะครับ โดนทุบจอย Viper โดดเข้าไปครับ Slark ต้องถอยโดน Earthshaker มา stun ตายไปเลยครับ ปักหน้ายืนดูดแต่ก็โดน stun ไปตายครับ โดน Earthshaker ทุบหัว ทีมเราก็เก่งด้วยแหละครับ จังหวะนี้ เขาสู้ทีมเราไม่ได้เลย ตัวมันถึกมาก Undying ทีมเขาตายกันสี่ตัวนะครับ ผมก็พยายามค้ำเลนล่างไว้ จะเอาป้อม tier สองออกให้ได้ ตีป้อมไปครับ ทุบทุบทุบ มีคน ที พี มาครับ เป็นไลออนกับปักหน้านะ พยายามจะมา def ป้อม จังหวะนี้ดูนะครับ ผมผมรู้แล้วว่าเขาจะเข้ามานะ ผมเก็บ skill สองไว้ แล้วก็ทิ้ง skill สองลง รอคน blink เข้ามา แอค blink มาคอครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ตายไปเลยครับ ดูผมดิ ถึกมาก ไลออนเกือบตายไปเลย ตายไปเลยครับ Earthshaker โดนไหมก็ slam ตายครับ ที เอ ไม่รอด เหลือแค่ Slark ทำอะไรไม่ได้ ดูดิ Viper เลือดจะเต็มละ โอ้โห ทีมเขาตายหมดแล้วก็เอาป้อม tier สองออกให้ได้ครับ นี่ก็ tier สองแตกเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น timing Roshan นะครับ เรา จังหวะนี้เราเก่งมาก ไม่มีใครเอาได้ Viper ก็เป็นตัวหนึ่งที่ tank Roshan ได้นะครับ เพราะว่ามันมี Attack Slow Roshan ตีไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม ขอแค่เพื่อนมาตีช่วยเนี่ย Roshan ก็ทำอะไรเราไม่ได้เลย ตี Roshan ไปครับ แทงให้เพื่อน ได้ Aegis เราก็จะ พยายามพยายามลบ ได้ Aegis แล้วก็พยายามเอาป้อม tier สองออกให้หมดนะครับจังหวะนี้ มี Slark ไปตัด creep ครับ เดี๋ยว Shaker ที พี ไปรอที่ด้านบน รอเพื่อนอยู่ นะครับ ผมก็กะผมก็กะว่าจะไปด้วยเป็นดูซ่าไปแล้ว Slark เห็นโดดหนีไปโดน Echo Slam ครับ Fissure ผมก็ ที พี มาซะหน่อย แต่ว่าเดินช้ามากไปไม่ถึง Shaker ไป stun ตายเลยครับ ก็เล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่ไม่ต้องไปฟาร์มแล้วจังหวะนี้ เราเก่งมาก พยายามเล่นกับเพื่อนไว้ นี่ก็ตีป้อมไปเลยครับ ได้ป้อมบนแล้วก็มาเอา high ground ครับ ตอนนี้มี Aegis พยายามจะขึ้น high ground ให้ได้ อันนี้ยิงปัก Tombstone ไปผมก็ทิ้ง skill สองลงครับ ยืนแช่ไปใน skill พยายามยืนแช่ไว้ เห็นไหม Slark มาเอาที่แนวหลังครับ โดน stun โดน Silence ติดตายไปเลยครับ ออกไม่ได้ ได้ป้อมแล้วหนึ่งป้อมครับ high ground ไปต่อที่ barrack เมดูซ่ายืนค้ำอยู่ผมก็ skill สองไปครับ ยืนแช่แบบแอคโดดมาคอตายไปเลยครับแอคจังหวะนี้ผมก็อิวตัวเองขึ้นไปไม่ตาย เลือดแทบไม่ลดเลยครับ ถึกจริงๆไว้บิวนี้ไปลองเล่นกันได้ครับได้ป้อมกลางแล้วแล้วก็จะมาต่อที่เลนล่างครับไปกันต่อที่เลนล่างครับ ยังมี Aegis อยู่นะที่เมดูซ่า เห็นแล้วว่ามี Slark อยู่ด้านหลัง ผมจะไม่พยายามขึ้นไป high ground แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ตายได้อยู่ ถ้าเพื่อนไม่ขึ้นไป แล้วก็อยู่กับเพื่อนไว้ เพราะว่าเพื่อนมี Aegis นะ ลองซะหน่อย โดดเข้าไป ก็ ulti ครับ จังหวะนี้ผมพลาดเองนะ พลาด จังหวะนี้ผมพลาดตายให้แอคนะ แอคคอ เนี่ยผมผมพยายามตีป้อมนะ แล้วเลือดก็เหลือแค่ครึ่งหลอดเอง แอคโดดมาคอครับ อุ้ย ผมไม่ตายว่ะ โดดเข้าไปครับ พยายามยืนแช่ใน skill สองไหมครับ Slark โดดไปเอาแนวหลังตายไปเลยครับ อุ้ย Echo Slam วืดด้วย พยายามยืนค้ำไหมครับ แต่จังหวะนี้ผมลึกไปเองไหม ป้อมตี ป้อมตีผมอยู่ แล้วก็โดนสับหัวตายไปเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนเราเก็บงานเอง อันใดยิ่งถึกจริงๆครับ ก็เราก็ตายแล้วก็รอเกิดเหมือนเดิมครับ เกิดมาก็ค่อยมาเอาป้อม ก็จะประมาณนี้แหละครับ ไอ้ skill build นี้ของ Viper โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราเสียเปรียบกันหน่อย Viper เท่าที่ผมเล่นมานะ ก็รู้สึกว่าจะแพ้ตัว กายภาพหนักๆอย่างเช่น Windranger Windranger นี่มันไม่ค่อยสน skill สาม skill สองเราเท่าไหร่ มัน ulti เราแล้วก็ มีโอกาสตายได้เลย แล้วก็ในเลนก็จะเป็น Sniper นะครับ แล้วก็ Shadow Fiend ตัวนี้ผมผมลองเล่นแล้วมันค่อนข้างเล่นด้วยลำบาก เพราะว่ามันมีมันมี damage กายภาพที่ค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็ อย่าง ที เอ เนี่ยถ้าเรา ถ้าเราจบเกมไวไม่ได้นะ แล้วมันมี บี เค บี แล้วก็มี Nullify เงี้ย เราก็ตายไปเลย เล่นยากอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Viper Build Tank ไปที่เลนกลางนะ เพื่อนๆลองเอาไปเล่นกันได้ ถ้าเล่นแล้วเป็นยังไงแพ้ เสีย เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือว่าได้ เอ็ม เอ็ม อาร์ มาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ผม สอนเล่นฮีโร่ตัวไหนก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ